ถ้าแบบคนที่ได้รถมาใหม่ๆเนี่ยอยากจะแต่งจากที่พี่เคยทำรถให้กับสุลต่านมาแบบทั้ง X Chip ทั้งอะไรเงี้ยที่เคยทำมาเองเนี่ยสำหรับตัวพี่พี่ว่า Evo ควรจะเป็นยังไง
ก็ผมบอกอีโวถนนเหรอ
เออ
สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อย
พอละ
เออห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบอะ พอละ
ใช้งานได้
เกินกว่านี้ มันจะเริ่มเป็นภาระละ
ทำไมอ่ะ
อ่าเกียร์ฝากแตกคลัตช์หมดไวเฟืองท้ายแตกแต่สมัยนี้ไม่ต้องละสมัยนี้เรามีเทอร์โบให้เลือกเยอะมาก
อ่า เมื่อก่อนใช้โบอะไรนี่ส่วนใหญ่อะ
เมื่อก่อนเทอร์โบสิบล้อเลย
เหรอ
เออ เทอร์โบสิบล้อด้วยเกดงเกดดี้เราเรามันแพงไงแล้วก็ไปซื้อเทอร์โบสิบล้อมาใส่
อ่า อ๋อ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดอะไรมันก็คือเทอร์โบเทอร์โบมิตซูอ่ะเกดดี้คือเทอร์โบมิตซูแล้วเจ็ดพันผมตัดแล้วผมสับแล้วอ่ะ
อ่า อ่า จริงๆก็คือคนดูครับการที่แรงม้าเยอะไม่ได้แปลว่ารถคุณจะขับดีก็คือจากที่ผมทำรถพี่อาร์ตมานะคือคุณควรจะมี
ใช่
torque ตั้งแต่ต้นด้วย
ติดเร็วอ่ะ
เออ
คือรถที่มันแบบว่าเวลาดูกราฟแรงม้าอย่างอย่างสมัยนี้เราทำรถอ่ะเราดูกราฟแรงม้าเนี่ยผมจะดูพื้นที่ใต้กราฟ
เออ
พื้นที่ใต้กราฟยิ่งเยอะเนี่ยหมายความว่ารถคันนั้นก็จะขับง่าย
ขับง่าย
ขับดีเพราะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเกียร์ตรงไหนคุณยกคันเร่งแล้วคุณเติมคันเร่งไปอ่ะคุณจะเจอตลอดคุณจะมีเนื้อในการขับตลอดรถเทอร์โบนะครับทุกอย่างแม่งอยู่ที่เทอร์โบเรากำหนดแรงม้าเราทำอะไรหลายอย่างทุกอย่างกำหนดที่เทอร์โบ
เออ
character เทอร์โบเนี่ยมีผลอย่างมากในการขับมันก็อยู่ใน range ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
อ่า
เราจะไม่ได้เอาเทอร์โบที่มัน over ไปแบบหกร้อยซึ่งเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ boost เยอะขนาดนั้นเทอร์โบที่มัน
อืม
match อ่ะมันหมายความว่ามันจะติดเร็วติดในในในช่วงที่เราแบบอยากจะให้ติดอ่ะ
เทอร์โบนั้นเหมาะกับเครื่องซีซีเท่านี้
ถูกต้อง
มาม้าดีเท่านี้
ถูกต้อง
อ่า
อ่าแล้วเราก็จะได้รถที่แบบว่ามันอาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะ
โอ้ยไม่ต้องพันม้าไม่ต้องอะไรขนาดนั้น
เออมันไม่ได้แรงเวอร์แต่ว่ามันขับสนุกติดเร็วยกคันเร่งเปลี่ยนเกียร์แซงเซิงมุดเมิดยกปุ๊บสับปุ๊บไม่ต้องลดเกียร์เยอะเพื่อให้รถมันติด
ใช้งาน
boost อ่ะ
อ่า
คือยกคันเร่งปุ๊บเปลี่ยนเปลี่ยนเลนใช่ไหมเดินคันเร่งปุ๊บรถแม่งติด boost เลย
อ่า
มี boost รอที่ตลอดส่วนใหญ่ Evo ตอนนี้คุณซื้อมามันก็มีท่อมีกอง มีกล่องแฟต
อ่า
แทบทุกคันอยู่แล้วอ่ะอืม
แต่อันนี้ผม confirm นะเพราะว่าลูกผมเองที่พี่อาร์ตทำให้ก็ boost ติดเร็วตลอดถ้าเกิดใครได้ขึ้นขับก็จะรู้ว่า boost มาตลอดเวลาแล้วก็ขับไม่เหนื่อยผมชอบรถแนวนี้ที่แบบเวลาไปต่างจังหวัดมันก็จะได้ขับง่าย